สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับคอนเทนต์ฝึกภาษาอังกฤษของไอ้โง่ตบ part ที่ สิบหก นะครับ ก็กลับมาที่บทที่หนึ่งของเนื้อเรื่องหลักเนาะ แล้วก็ต้องเกริ่นเหมือนเดิมนะครับว่า ผมเนี่ยไม่เก่งภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีตรงไหนที่ผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สามารถมาบอกแก้ไขหรือสอนได้ที่คอมเมนต์เลยนะ และพูดตามตรงเลยนะครับว่า part นี้เนี่ยก็คงจะเป็นอีก part หนึ่งนะที่การแปลของผมเนี่ยมั่วอีกแล้วนะครับ <laughs> นี่ก็ฝึกแปลมาตั้ง สามสี่ เดือนแล้วนะ หรือว่าผมต้องไปปูพื้นฐาน grammar ใหม่จริงๆวะเนี่ย ก็จาก part ที่แล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราได้รู้นะครับว่าไอ้โลกที่เราหลุดมาเนี่ยมันก็คือเกนโซเคียวนั่นแหละ แต่ว่ามันดันเป็นเกนโซเคียวที่ถูกปกคลุมไปด้วยทะเลนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะ คิดว่าในตอนนี้เนี่ยน่าจะได้คำตอบนะครับ กับตอนที่มีชื่อว่าทุกอย่างกลายเป็นสิ่งมายาตอนจบครับ เออใช่ part ก่อนซานาเอะโผล่มาด้วยนะ มาอยู่ที่ไหนไม่รู้นะครับ เหมือนโรงเรียนนะ ห้องเรียน ยูคาริจากโลกคู่ขนานอย่างนั้นเหรอ ใช่ ฉันคือยาคุโมะยูคาริ แต่ไม่ใช่ยาคุโมะยูคาริที่พวกเธอรู้จักหรอกนะ อะไรคือโลกคู่ขนานอะโลกคู่ขนานก็คือโลกอีกในมิติหนึ่งที่เกิดจากความผันผวนของการคัดเลือก อย่างเช่นเธอเนี่ยเลือกที่จะดื่มชา เธอก็คงจะต้องตัดสินใจว่าเธอจะดื่มชาเขียวธรรมดา หรือว่าต้องการอะไรที่มันหรูหรากว่านั้น การตัดสินใจของเธอเนี่ยมันจะกำหนดอนาคต บางทีมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนักหรอก แต่บางทีมันก็อาจจะเป็นการบ่งบอกถึงการเบี่ยงเบนของเส้นทางน่ะ ความผวนผันของควอนตัม ทฤษฎีเคออส butterfly effect คุณกำลังจะพูดถึงเรื่องพวกนั้นสินะคะ สนาเอะ ฉันไม่เข้าใจหรอกนะว่าเธอกำลังพูดถึงอะไรอ่ะ ยังไงก็ช่วยใจเย็นลงหน่อยเถอะ โอเค ถ้าให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยก็ เอาเป็นว่าฉันจะยกตัวอย่างแล้วกันนะ ให้เธอเนี่ยลองจินตนาการโลกที่ไร้ซึ่งยาคุโมะยูคาริดูสิ ใช่ แน่นอน มันก็ต้องโคตรจะสงบสุขเลยล่ะ ฉันรู้สึกขนลุกเลยแฮะ มันคงจะช่วยฉันได้เยอะเลยล่ะ นั่นน่ะมันคงทำให้ไม่ต้องกลัวการที่จะต้องคิดอะไร บางทีฉันควรจะใช้ตัวอย่างอื่นนะเนี่ย แต่พวกเธอก็คงจะเข้าใจกันแล้วสินะ ในกรณีนี้เนี่ย จะบอกว่าโลกที่ไร้ซึ่งยาคุโมะยูคาริ ก็คือโลกที่แตกต่างอย่างสมบูรณ์แบบจากโลกอื่นๆ แบบว่ามันก็คือ What if World ที่ถูกเรียกว่าโลกคู่ขนานน่ะ เกนโซเคียวที่พวกเธออยู่ตอนนี้เนี่ย แตกต่างจากเกนโซเคียวที่พวกเธออยู่ใน What if World อะ ในอีกความหมายหนึ่งก็คือ มันก็คือโลกคู่ขนานน่ะ จากมุมมองของพวกเธอ ตัวของฉันที่พวกเธอมองเห็นในตอนนี้ก็คือยาคุโมะยูคาริ แห่งโลก What if World ยังไงล่ะ เธอจะเชื่อไหมอ่ะ เป็นการอธิบายที่ดีนะ สำหรับบางอย่างที่ยังคลุมเครืออยู่นะ แล้วทำไมเธอถึงคิดว่าพวกเราจะเชื่อล่ะ พูดอะไรนะคะ คุณเรมุ มันไม่มีอะไรจะอธิบายไปได้ดีกว่านี้แล้วนะคะ ฉันหมายถึงว่า ไอ้โลกคู่ขนานเนี่ย มันน่าหลงใหลสุดๆเลยล่ะ ในที่สุดประตูก็เปิดให้ฉันแล้วสินะ แล้วเธอกำลังจะบอกว่าที่นี่เนี่ยคือเกนโซเคียวที่ไม่ใช่เกนโซเคียวของพวกเราอย่างนั้นสิ แล้วมันก็เกิดจากโลกที่แตกต่างกัน แตกแขนงออกด้วยเหตุผลบางอย่าง ใช่แล้วล่ะ ฉันรู้ว่ามันมีโลกต่างๆ ตั้งแต่ตอนที่ฉันเนี่ยควบคุมช่องว่างน่ะ ว-ว้าว ยอดไปเลยนะ ฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนั่นแหละ เธอหมายถึงโลกที่แตกแขนงออกอย่างนั้นเหรอ แล้วมันจะแตกออกไม่มีวันจบสิ้นเลยได้ไงอ่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ในทางทฤษฎีมันแตกออกเป็นจำนวนนับไม่ถ้วนเลยล่ะค่ะ แต่ก็มีคำพูดที่บอกว่า ถึงโลกจะแตกแขนงออกไป แต่ในท้ายที่สุดเนี่ย มันก็จะให้ผลลัพธ์ในแบบเดียวกันกับแบบอื่นๆ อะไรนะ ใครมันพูดแบบนั้นวะ แบบนี้มันก็เหมือนกับมีคนพูดกับเธอว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของตัวเธอเองได้ เพราะฉันก็เข้าใจแบบนั้นนั่นแหละ เอาเถอะ มันก็คงไม่ต้องกังวลอะไรหรอกนะ เรื่องนี้น่ะ ฉันก็ไม่ โอเค ฉันจะยอมรับว่าที่นี่เนี่ยคือเกนโซเคียว ถึงฉันจะไม่รู้อะไรก็เถอะ ปรับตัวได้เร็วแบบนี้เนี่ย มันก็ดีอยู่หรอก งั้นบอกทีสิ ทำไมเกนโซเคียวที่นี่น่ะ มันถึงกลายเป็นเกาะกันล่ะ และที่สำคัญที่สุด พวกเราจะกลับไปได้ยังไง อะไรกัน ถ้าพวกเราจะพูดถึงการเรียงลำดับว่าอะไรมาก่อน พวกเราก็ควรจะพูดถึงไอ้เรื่องชุดนี้ก่อนสิ เธอใช้โอกาสตอนที่พวกเรากำลังสับสน แล้วก็ให้พวกเราใส่ชุดแบบนี้อะ มันดูเหมือนกับไอ้ชุดที่ซูมิริโกะใส่ ถึงดีไซน์มันจะแตกต่างกันนิดหน่อยก็เถอะ แต่ก็แทบจะเหมือนกันหมดเลยล่ะ นี่น่ะคือโรงเรียน เอ่อ เป็นโรงเรียนวัดแบบโมเดิร์นน่ะ มันเชื่อมต่อกับศาลเจ้า เพราะงั้นเธอจะเรียกว่าโรงเรียนศาลเจ้าก็ได้นะ เสื้อที่พวกเธอใส่อยู่ตอนนี้น่ะ มันคือเครื่องแบบโรงเรียน ที่พวกนักเรียนเขาใส่กันน่ะ เหมือนกับที่โลกภายนอกพูดไง ว่าเมื่อโรมทำแบบไหน โรมันก็จะทำแบบนั้น แล้วอีกอย่างนะ ไอ้ชุดนี่เนี่ย มันก็เหมาะกับการไปทะเลด้วยเหมือนกัน ฉันว่าเธอก็แค่ต้องการให้พวกเราใส่มัน เพื่อความสนใจแปลกๆของเธอเองนั่นแหละนะ เฮ้ๆ เครื่องแบบนั้นน่ะก็เหมาะกับเธอดีนะ ยังไงก็ยังมีบางอย่างที่แปลกอยู่ดีนั่นแหละค่ะ เกนโซเคียวน่ะมีวัดโรงเรียนก็จริง แต่ที่นี่น่ะไม่เห็นมีอะไรที่จะ modern เลยนะคะ มันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกนี่ เกนโซเคียวที่นี่น่ะ แต่วันหนึ่งจู่ๆมันก็กลายเป็นอย่างนี้น่ะ คุณคงจะไม่ได้บอกว่าที่นี่ถูกสร้างขึ้นในคืนเดียวหรอกนะคะ ไม่ใช่ จู่ๆบางส่วนของศาลเจ้าเนี่ย ก็กลายเป็นโรงเรียน ศาลเจ้านี่ หรือไม่ก็บริเวณโดยรอบนี่ มันเปลี่ยนด้วยตัวของมันเองน่ะ แปลกจัง มันเป็นไปได้ยังไงกันนะคะ ในเกนโซเคียวแห่งนี้ มีหลายอย่างที่จู่ๆก็เกิดการเปลี่ยนแปลง ด้วยเหตุผลที่เราเองก็ยังไม่รู้ ไอ้เปลี่ยนแปลงที่เธอว่าเนี่ยมันหมายถึงอะไรหรอ นี่เนี่ยมันเป็นเรื่องเลวร้ายที่พวกเธอจะได้เจอ แล้วมันก็ใหญ่เอามากๆเลยล่ะ หลายๆส่วนของโลกใบนี้ เกือบทุกส่วนเลยอ่ะ มันถูกปกปิดอยู่น่ะ ปกปิด ฮะ เธออธิบายให้มันดีกว่านี้ไม่ได้หรือไงอ่ะ ทุกๆที่นอกจากบริเวณนี้เนี่ยมันหายไป มันเหมือนกับว่าโลกถูกปิดผนึกด้วยตัวของมันเอง ภูเขาและก็หุบเขา และก็ทุกๆอย่าง บางทีมันอาจจะมีแรงบางอย่าง ที่ดูดพวกมันเนี่ยเข้าไป แล้วก็ทำการลบพวกมันน่ะ มันก็เหมือนกับคนที่ม้วนกระดาษเก็บ หรือไม่ก็ปิดหนังสือ นี่เนี่ยก็แค่คำเปรียบเปยน่ะ แต่ฉันคิดว่ามันก็เป็นการคาดคะเนที่ดูดีเลยล่ะ ถึงจะเป็นจดหมาย ม้วนกระดาษ หรือหนังสือก็ตาม เธอคงจะไม่สามารถอ่านมันได้ ถ้ามันถูกซ่อนเอาไว้ ข้อมูลอะยังคงอยู่อยู่หรอก แต่ในเวลาผ่านไป คำพูดมันก็จะถูกซ่อน และพวกมันก็คงจะไม่อยู่อีกต่อไป นั่นคือสาเหตุที่ฉันใช้คำว่าถูกผนึก แล้วก็ถูกปกปิดยังไงล่ะ มันเหมาะกับสถานการณ์ดีใช่ไหมล่ะ แล้วพวกเราสามารถช่วยทุกคนได้ใช่ไหม มันต้องมีวิธีที่ทำให้กลับมาเป็นปกติสิ อืม ฉันก็ได้แต่พูดด้วยลางของโยไคช่องว่างเท่านั้นแหละ ถ้ารากแห่งความชั่วร้ายถูกกำจัดไป โลกที่ปกปิดน่ะก็จะถูกเปิดออกอีกครั้ง แล้วทุกอย่างน่ะก็จะกลับมาเป็นปกติ ปลดผนึกอะไรที่ถูกปิดผนึกเอาไว้ ฉันเข้าใจแล้วล่ะค่ะ ก็เหมือนกับการแตกไฟล์สินะ แล้วทำไมเธอถึงคิดอย่างนั้นล่ะ ฉันเพิ่งจะมาที่นี่ได้ไม่นาน แต่ทุกอย่างน่ะมันดูจะลึกลับไปหมดเลยแฮะ ทางนี้เองก็ด้วย แต่ฉันคิดว่าทำไมพวกเราถึงมาอยู่ที่นี่ แล้วมาได้ยังไง มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ก็น่าจะเพราะซีคริสตัลจากโลกนี้อย่างนั้นสิ ส่วนว่าทำไมเนี่ย พวกเราอาจจะต้องทำการช่วยเหลือเกนโซเคียวแห่งนี้ก็ได้นะ ใช่แล้ว พวกเธอมาที่นี่ด้วยซีคริสตัล และฉันน่ะก็เป็นคนทำแบบนั้นเอง มันไม่ง่ายเลยนะ แต่ในที่สุดฉันก็ทำมันสำเร็จ เกนโซเคียวแห่งนี้เนี่ยต้องการความช่วยเหลือจากพวกเธอ พวกเราก็มีปัญหาในการปลดผนึกซีคริสตัล ถ้าอะไรซึ่งเรมิ บางทีที่นี่ก็คงจะเหมือนกันสินะ เอาเหอะ เลิกพูดให้มันดูลึกลับได้แล้วน่ะ เกนโซเคียวนี่เนี่ยถูกปกปิดเอาไว้ ด้วยเหตุผลที่ยังไม่รู้ พวกเราก็แค่ทำให้มันกลับมาเป็นปกติสินะ เอาล่ะยูคาริ เธอพูดถึงเหตุผลที่ยังไม่รู้ แล้วก็ไอ้ร่างแห่งความชั่วร้ายอะไรนั่น แต่เธอก็คือยูคารินะ เธอควรจะมีความคิดอะไรบ้างสิ ใช่แล้ว ฉันน่ะคือยาคุโมะยูคารินั่นแหละ ฉันได้เฉลียวใจกับสิ่งที่อยู่เบื้องหลังสิ่งนี้น่ะ เกนโซเคียวแห่งนี้มันมีคำคำหนึ่งที่สำคัญมาก และมันได้หายไป นั่นคือเหตุผลที่รากแห่งความชั่วร้ายได้บุกรุกโลกแห่งนี้ ฉันต้องการให้พวกเธอเนี่ยหาคำคำนั้น ฮะ เธอจะบอกพวกเราว่าไอ้ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพราะว่าคำคำเดียวอย่างนั้นเหรอ มันก็คงจะไม่ได้มีปัญหาเลยหรอก ถ้าแค่ใครบางคน หรือใครบางที่ลืมคำคำหนึ่งไปอ่ะ แต่ปัญหามันคือ ทั่วทั้งเกนโซเคียว ทั่วทั้งโลก ก็ต่างลืมมัน และมันก็เลยทำให้เกิดสถานการณ์ที่พวกเราเจออยู่ตอนนี้ยังไงล่ะ เดี๋ยวแป๊บนะ ฉันรู้สึกเหมือนเคยได้ยินอะไรแบบนี้เลยแฮะ ฉันรู้แล้ว มันก็เหมือนกับคำว่าจุนที่อยู่ในชื่อของจุนโกะ ที่มันหมายความว่าบริสุทธิ์ ซึ่งนั่นน่ะก็คือเหตุผลว่าทำไมเธอถึงมีความสามารถในการทำให้บริสุทธิ์ ใช่แล้วล่ะ เมื่อเธอตั้งชื่อให้กับของอะไรก็ตาม มันก็จะได้รูปแบบแบบนั้น และนั่นมันจะทำให้เธอเนี่ยสามารถควบคุมหรือใช้มันได้ บางอย่างที่สูญเสียชื่อไป มันก็จะกลายเป็นเพียงแค่ความคิดธรรมดาธรรมดา ก็เหมือนกับว่าพลังของมันได้กระจายออกไปทั่ว ทุกๆคำที่เป็นชื่อ ก็คือความคิดยังไงล่ะ และตอนนี้คำคำนั้นที่ควบคุมพลังแห่งความคิด ก็ได้สูญหายไป และมันก็ได้ทำให้เกิดเรื่องเลวร้ายที่ไม่คาดคิดในเกนโซเคียวแห่งนี้ เดี๋ยวนะ Lost Word เหรอ Lost Word หืม จะให้เรียกว่าเป็นเหตุวิปลาส Lost Word อย่างนั้นเหรอ คงจะมาจากชื่อของเธออย่างนั้นสินะ ฉันคิดว่าฉันจะจัดการเหตุวิปลาสในครั้งนี้แบบง่ายดายด้วยพลังของฉันเอง แต่คำใบ้เนี่ยมันก็ถูกปกปิดเอาไว้ อย่างไรก็ตาม ผู้คนในเกนโซเคียวแห่งนี้ รวมถึงฉันเองเนี่ย ก็ได้รับผลกระทบจากเหตุวิปลาสครั้งนี้เหมือนกัน มันเป็นไปไม่ได้เลยล่ะ ที่ฉันน่ะจะหาคำที่หายไป แล้วก็มันก็เป็นไปไม่ได้ด้วย ที่ฉันจะได้รับคำตอบจากยาคุโมะยูคาริในอีกโลกคู่ขนานหนึ่ง บางทีอาจเป็นเพราะว่านี่เนี่ย คือเหตุวิปลาสก็ได้นะ ฉันน่ะพยายามแล้วนะ แล้วก็ได้เจอกับความเป็นไปได้สุดท้าย แล้วนั่นน่ะมันคืออะไรอะ ความเป็นไปได้นั้นก็คือ Lost Word น่ะ สามารถหาได้จาก คนที่มาจาก โลกคู่ขนานหนึ่งเท่านั้น อ่า ฉันเห็นภาพแล้วล่ะ ในเวลาอันสั้นนี้เนี่ย เธอต้องการให้พวกเรา หา Lost Word สินะ ใช่ ฉันต้องการให้พวกเธอทำคำที่หายไป ให้กลายเป็นคำที่ไม่เคยหายไปตลอดกาล นี่แหละคือเหตุผลที่ฉันเรียกพวกเธอมาเรมุ การที่พวกเธอมาที่นี่เนี่ยมันมีความหมาย และเป็นความหมายที่สำคัญมากๆเลยล่ะ และแล้วมันหมายถึงยังไงอะ ถ้าเกนโซเคียวกับคำพูดนั้นเนี่ยได้หายไป เกนโซเคียวของพวกเธอเองก็ ก็คงจะเกิดเหตุการณ์เลวร้ายขึ้นเหมือนกัน นั่นน่ะมัน รบกวนเกินไปแล้วนะ เธอกำลังจะบอกว่าโลกของพวกเรา เกนโซเคียวของพวกเราเองก็คงจะ มันยังไม่จบแค่นั้นนะ แน่นอนว่า Lost Word น่ะ มันก็สร้างความรำคาญให้กับโลกอื่นด้วยเหมือนกัน มันคงจะกระจายไปทั่ว เกนโซเคียวคู่ขนานอื่น และท้ายที่สุด มันก็จะนำไปสู่ความพินาศ หรือบางทีฉันอาจจะพูดว่าเป็นการทำลายล้างดีล่ะ โอเค ฉันเข้าใจแล้ว อืม เธอเนี่ยมัน ข่าวร้ายในทุกๆโลกจริงๆนะ ยูคาริ นี่เนี่ยเป็นเหตุวิปลาสที่ใหญ่จน ฉันไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องจริงเลยแฮะ ถึงอย่างนั้นฉันก็คิดว่าพวกเราคงจะได้เจอกับ เหตุการณ์ที่สเกลใหญ่สุดๆ ไม่นะคะ นี่เนี่ย มันอยู่ในอีกระดับหนึ่งเลยอะ และมันหมายความว่าพวกเราคงจะไม่ได้กลับไปที่เกนโซเคียวของพวกเราสักระยะหนึ่ง ฉันต้องขอโทษด้วยนะที่ บอกพวกเธอหลังจากที่พาพวกเธอมาที่นี่แล้วน่ะ แต่มันก็ยากเหมือนกันที่จะส่งพวกเธอกลับไป ในขณะที่เกนโซเคียวแห่งนี้เนี่ยยังไม่เสถียร และมันจะเสถียรได้ก็ต่อเมื่อ พวกเธอน่ะแก้เหตุวิปลาสในครั้งนี้ แล้วพวกเธอก็จะได้กลับไปแบบง่ายๆยังไงล่ะ ทะ ทำไมเธอ ถึงแกล้งพวกเรา ในโลกนี้ด้วยล่ะเนี่ย ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ไอ้ Lost Word เนี่ยมันก็กระตุ้นความสนใจของฉันเหมือนกันนั่นแหละ แต่ถ้ามันมีการแกล้งแบบอื่นของเธออีกแล้วก็ ฉันจะไม่ปล่อยเธอเอาไว้แน่ เธอจะได้รู้ความรู้สึกที่เลวร้าย ถ้าเธอได้เจอกับตัวเอง พวกเรารู้น่ะว่าพวกเราจะต้องทำยังไง ใช่แล้ว ไปตามหา Lost Word กัน อืม มันก็ดูเหมือนว่าพวกเราเนี่ยจะไม่มีทางเลือกอื่นแล้วสินะคะ แม่งมั่วจริง มั่วจัง มั่วแบบมั่วสุดๆนะครับ แต่ก็จับใจความได้ประมาณว่าเราน่าจะต้องตามหาคำคำหนึ่งนะ เหมือนกับ ชื่อของเกมนี้นะครับ Touhou LostWord ก็คือคำพูดที่หายไปนั่นเองนะ ก็มาติดตามดูกันต่อไปเรื่อยๆดีกว่านะครับว่า พวกเรมุแล้วก็ตัวของเราเนี่ยจะ เจอเบาะแสเกี่ยวกับไอ้คำที่หายไปนี่ได้ยังไงนะ แหมคลิปนี้อัดนานมากนะครับ ไม่นึกว่ามันจะอัดนานขนาดนี้ แต่คิดว่าน่าจะตัดออกมาได้ประมาณสักสิบนาทีกว่าๆเหมือนเดิมแหละ ก็ถ้าไม่มีตรงไหนที่มั่วยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้มันแจ้งเตือนว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปใหม่ลงมาแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคนดูที่ดูจนจบนะครับ แล้วก็ ไปก่อนละ บ๊ายบาย